G-Man, U T P. G-Man, U T.
Five, four, three, two, one, action.
I'm digging I'm digging for gold. แค่ขี้โมกลึกๆไงอ๋อ
Action. อ่า action แล้ว
อ๋อถ่ายวิดีโอแล้ว โอเคอ่าแถลงการฉบับที่หนึ่งของอาจารย์อดัม Bradshaw ผู้เลอโฉม เนื่องด้วยช่องวิดีทัศน์ YouTube ของอดัมกำลังจะผลิตคลิปวิดีโอใหม่ เพื่อสอนภาษาอังกฤษ จึงขอประกาศและเชิญชวนบรรดาแฟนคลับมาออดิชั่น เพื่อร่วมเป็นนักแสดงรับเชิญพิเศษกับอาจารย์อดัมโดยมีเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง เป็นแฟนคลับของอาจารย์อดัมเพศใดก็ได้ ประเภทที่สามก็ได้ครับ สอง ชอบกินชีสเบอร์เกอร์เป็นชีวิตจิตใจ สาม อยากดังกว่าช่อน หมายถึงว่าอยากให้ทุกคนในโลกใบนี้ที่จะรู้จักคุณ แต่ผมจะรับรองได้เลยว่า ไม่มีวันที่คุณจะดังเท่าอดัมนะครับ อดัมก็ดังเท่าแบรดพิตต์ ล้อเล่นสามอ๋อพูดสามไปแล้ว โดยให้ผู้สนใจคนนี้อัดวิดีโอลงใน YouTube ตอบกลับมาโดยบอกชื่อของท่านแล้ว ตามด้วยคำว่ามาออดิชั่นสำหรับอาจารย์อดัมนะครับ และบอกเหตุผลว่าทำไมท่านจึงมีคุณสมบัติที่จะเป็นนักแสดงร่วมกับอาจารย์อดัมนะครับ คนชนะจะได้สองอย่างนะครับ หนึ่ง จะได้มีโอกาสกินชีสเบอร์เกอร์กับอดัม ที่จริงแล้วไม่ต้องกินชีสเบอร์เกอร์ก็ได้ เราไปกินข้าวผัดหมู กินต้มยำกุ้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ สอง จะได้ออกวิดีโอต่อไปของอดัม ซึ่งอดัมรับรองได้เหมือนกันว่ามันจะสนุกมากนะครับ โอเค อดัมก็รอดูแต่ละวิดีโอของแต่ละคนนะครับ สวัสดีครับ
Cut.
Oh,
Okay, that's good.
it's hot, man.
That's really good.
Oh, I'm out of here. I'm gonna go for a swim.
Oh wow.
จะไปว่ายน้ำ
Oh.
You're not you're not recording, right?
Oh no no I'm not recording.
Okay.
No no. You you no worries man. No worries.
Okay.
Oh my gosh.
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
อ๋อไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
Okay.
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac.